แล้วจะเปลี่ยนช่องอะไรมากมายเนี่ย
เฮ้ย พี่มอสเขาออกอัลบั้มใหม่
แล้วยุ่งเหี้ยอะไร
ชอบ
ฮะ
ชอบ
มดอะไรที่เขาซิงกันอยู่เนี่ย
มอสปฏิภาณ
ปฏิภาณธรรมลังกา
ดูดิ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 
ไหน
นี่ไง
นี่มันมอสบ้านป้ามึงเหรอ
มันเบรกอยู่อ๋อ
เนี่ยมึงดูดิคิ้วหงอนเลย ฮะ
ไอ้วันนี้มีบอลเตะนี่หว่า
รู้เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไฟแช็กก่อนดิ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงหาดิ
ไม่รู
กิ้้วเห็นมึงดูอยู่
ไอ้
ไหนไหนไหน ไหน ไอ้เหี้ยนั่งอยู่ใต้ตูดมึงอ่ะมึงไม่ดูวะ
เฮ้ยโออยู่นี่ มันอีกอันนึงตะเกีย
ดูเหี้ยอะไรเนี่ยมาไปดูแล้ว
ขอ
ไปดู
ขอดูหน่อยดิ
ไม่ไม่
มีบอลนะขอดูหน่อย
อะ
ขอดูหน่อยขอรีโมท
มึงก็เอาถ่านใส่กดเปิดดิ
ถ้าเราเปิดเนี่ยเดี๋ยวนายก็ตีเราอีกอะเราเปิดได้ปะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
โต้
ทำไมอ่ะ
เราไม่ชอบใช้คำ
อ่ะ ไม่เปิดก็ตีได้เนี่ยเปิดดิ
นายหาเรื่องเรานี่หว่า
ก็เปิดดิ
ฮะ
ก็เดินไปเปิดดิ ฮะ ฮะฮะ
จะเปิดอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ฮะ
แล้วนายจะนั่งปิดจะนั่งเงียบๆกับเราสองคนเนี่ยนะนายเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ แกเหี้ยอะไร
เกย์ไงผู้ชายชอบผู้ชาย
แกเหี้ยอะไร ฮะ
เป็นเกย์
ฮะเปิด
เดี๋ยวมีบอลโดเดี๋ยวมีบอล
นี่ไง นี่ไง
ทีวีห้องเราเสียเนี่ยเน็ตห้องเราก็เสียเราไม่สามารถติดตามผลได้เราขอดูแป๊บเดียว
นี่ไง แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไปนั่งสมาธิไปในห้องเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
เฮ้ยนายอันธพาลนี่หว่าเฮ้ยนาย
ทำไมอ่ะ
เราก็มีจิตใจนะเว้ย
ไม่ใช่ 2499อันธพาลครองเมืองได้เว้ย
อ้าวนาย
ฮะมึงไปเข้าห้องเลยไปไร้สาระว่ะ ไร้สาระว่ะ
เฮ้ยนาย นี่นายโกรธเราจริงนะเนี่ย
ฮะ
นายมีอารมณ์จริงๆนะเนี่ย
มีอารมณ์ดิ
เราก็มีนะ
หงุดหงิดไงกูหงุดหงิดไง
เราก็มี
มีอารมณ์อะไรหื่นนะ
เดี๋ยวเจอกัน
หื่นนะ
เดี๋ยวเจอกัน
หื่นนะหื่นนะ
เดี๋ยวเจอโต้เดี๋ยวเจอนายเดี๋ยวอย่า
เฮ้ยหื่นนะ หื่นนะ อย่าเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเจอกัน
อย่าเหี้ยอะไรอย่าเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเจอกัน
อย่าเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยเจอตอนนี้
อยู่นี่แหละ ปิดทีวีนั่งไปเดี๋ยวเรามา
มาตอนนี้ได้ไหม
ได้
ฮะ
แป๊บนึง
ฮะ
เฮ้ย
แล้วปิดห้องทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ฮะไอ้เหี้ย ออกมาดิ
เจอกันไม่กลัวหรอกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่กลัวมาดิ เว้ย ออกมาดิ
เดี๋ยวออกไปแน่
มา
แป๊บนึง
เหี้ย
โตแม่งเดี๋ยวนี้แม่งคนตีนว่ะ เหี้ย บอลก็ไม่ดูสักจะถึงเหี้ย ได้ เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนตีนหลายทีแล้วสัส เอาวะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
หยุดเลย
เรา ดูทีวีกัน
ตีนะ
ดูทีวีกันดีกว่า
ตีนะมึงดูอะไรอะเมื่อกี้ผมจะดูไม่ให้ดูอะ
ดูลิเวอร์พูลไงผมก็จะมานั่งดูคุณ
มันไม่ถ่ายเนี่ยผมก็เซ็งเนี่ยผมรอดูมันถ่าย UBC
โอ้
เซ็งมากเลยเนี่ยคุณยังมากวนผมอีกเนี่ย
ไปกิน เบียร์ดูที่ร้านไหม
ไม่กิน
เฮ้ย
ตีดิตีหัวผมตีดิ
ผมไม่เอาแล้ว
ตีดิ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ไม่
ใจเย็นดิไม่เอา
ตีดิบอกให้ตีไม่ตีเหรอ
เอาปืน เอาปืนเก็บอยู่
ไม่ตีใช่ไหม
ไม่เอาครับ
ไม่ตีไม่ตีใช่ไหม ปัง ไม่ตายมึงยังไม่ตายเหรอปัง ตายยัง
ตายแล้ว
อ้าวยังไม่ตายมึงอีกดอกปัง